ข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์วันนี้ต้องตามติดประเด็นพลุฉลองตรุษจีนระเบิดที่สุพรรณบุรี และต่อเนื่องด้วยเหตุไฟไหม้คลังแสงที่นครสวรรค์รวมถึงข่าวการจับกุมแก๊งค้ายาบ้ารายใหญ่ เครือข่ายขุนสา รายละเอียดเป็นอย่างไรไปติดตามกันค่ะ เริ่มกันที่หน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐพาดหัวข่าวใหญ่เรื่องพลุระเบิดที่สุพรรณบุรีว่ากระบอกพลุเอียงชนวนบึ้มตรุษจีนสุพรรณโดยนายบรรหารศิลปอาชาแฉเหตุพลุมหาภัยระเบิดกลางงานตรุษจีนสุพรรณบุรีเนื่องจากกระบอกพลุเอียงกระทันหันในระหว่างจุดพลุทำให้พลุพุ่งทะยานไปตกในจุดที่เก็บพลุเตรียมไว้จุดในงานวันถัดไปจนเกิดระเบิดสนั่นหวั่นไหวเผยหากไม่มีมังกรกั้นไว้ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรกับตนรัฐมนตรีและประชาชนที่มานั่งดูงานส่วนประเด็นข่าวรองเป็นเรื่องคดียาเสพติดโดยตำรวจรวบตัวนิพันธ์กันชาติหรือแดงเป็นต่อขาใหญ่นักค้ายาเสพติดได้แล้วเป็นลูกน้องคนสนิทมาเฟียยานรกระดับชาติเจ้าฟูเฉินญาติขุนสาซัดทอดเพื่อนร่วมแก๊งเป็นนายทหารยศพันตรีอยู่เมืองสองแควมีจ่าอีกคนเป็นผู้ช่วยรับจ้างขนเที่ยวละ1 ล้านโดยมีนักโทษขาใหญ่ในเรือนจำบางขวางเป็นคนสั่งการอีกทอดมากันที่หนังสือพิมพ์ข่าวสดนำเสนอข่าวพลุระเบิดที่สุพรรณบุรีเป็นประเด็นข่าวใหญ่หน้าหนึ่งเช่นกันโดยระบุว่าพังราบ700หลังมังกรร้าวสอบสุภักษรหาปมฐานเอียงหรือไฟช็อตสรุปตาย4ศพเจ็บอีก74เติ้งรุดเยี่ยมมอบเงินสั่งเลิกจุดพลุตลอดกาลส่วนพาดหัวข่าวรองเป็นเรื่องการจับกุมแดงเป็นต่อเครือข่ายยาเสพติดฟูเฉินและข่าวฝรั่งชมนายกปูโดดเด่นทั้งเสื้อผ้าหน้าผมเข้าสูตรสวยรวยเก่งขณะที่หน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์มติชนนำเสนอข่าวคลังแสงทัพบกระเบิดที่นครสวรรค์แรงอัดอาคารเก็บอาวุธพังโฆษกกองทัพบกแถลงไม่ใช่คลังแสงสรรพาวุธระเบิดแค่เปลวไฟลุกไหม้ไปยังลังไม้ไม่มีใครบาดเจ็บอาวุธไม่เสียหายส่วนพลุระเบิดที่สุพรรณตำรวจเร่งสอบประมาทหรืออุบัติเหตุมากันที่ประเด็นการเมืองกับข่าวการแก้ไขรัฐธรรมนูญและมาตรา 112 โดยมติชนเสนอข่าวว่ากลุ่มสภาประชาชนไทยยื่น 60,000 รายชื่อชิงรุกรื้อรัฐธรรมนูญขณะที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมและผบ.ทบ.ด่าหน้าจวกยับนิติราษฎร์พวกไม่ปกติกินยาผิดซองวรเจตน์ปัดดันแก้ 112 ชี้ไม่เกี่ยวนิติราษฎร์แล้วเป็นเรื่องของครก. 112 ลั่นการเมืองไม่เอาเข้าสภาก็ตีตกปิดท้ายกันที่หนังสือพิมพ์เดลินิวส์พาดหัวข่าวใหญ่เป็นเรื่องจับกุมขบวนการค้ายาเสพติดระดับชาติโดยระบุว่า รวบเจ้าพ่อยาซัดพันตรีหัวโจกนอกจากนี้เดลินิวส์ยังเสนอข่าวชูวิทย์กมลวิสิทธิ์แฉละเอียดยิบบ่อนการพนันในท้องที่นครบาลเปิดเป็นแฟรนไชส์จงครึ่มเครือข่ายสอสมหมาย8แห่งมีพลตำรวจเอกจอเป็น backup ส่วนเครือข่ายเฮียตือมังกรทองมี14แห่งมีพลตำรวจเอกออยู่เบื้องหลังปิดท้ายด้วยภาพคลังแสงกรมสรรพาวุธทหารบกหลังเกิดเหตุไฟไหม้ลังไม้และภาพความเสียหายจากเหตุพลุฉลองตรุษจีนระเบิดที่จังหวัดสุพรรณบุรีกลับมาติดตามข่าวหน้าหนึ่งได้ที่นี่กับ bangkokvoice.com ค่ะ